สวัสดีครับผม สวัสดีกันช่วงเช้าๆครับของวันที่ 20 กุมภาพันธ์ครับผม ก็ มื้อนี้ก็เข้าสวนอีกแล้วครับพี่น้อง มาเบิ่ง ทุเรียนครับอยู่บ้านฝนตก แต่ว่าอยู่สวน ฝนบ่ตกครับ ฝนตกบ่ทั่วฟ้ามื้อนี้ ฝนตกแห้งครับตอนเช้าอยู่บ้าน แต่ว่าอยู่นี่ ก็แห้งแล้งครับ อย่างที่เห็นเลยครับมื้อนี้ก็ พาพี่น้องมาเบิ่งทุเรียนครับ นี่แหละครับ หลังจากที่ นี่เป็นแบบนี้ครับ ใบใหม่ครับปลายใบใหม่ เห็นหมดละนี่ครับปลายใบใหม่นี่ครับผม นี่แหละครับ ก็เริ่ม คืนครับผมคืนสภาพครับ หลังจากที่ปลายใบใหม่ ก็ทำการปรับปรุงแก้ไขครับ ก็เลยเริ่ม เห็นสีเขียวแบบนี้แหละครับ ไปเบิ่งกันไปเรื่อยๆครับผม เดี๋ยวให้เบิ่งต้นบอดีนะครับ ต้นสภาพแบบเยินนะครับ นี่ครับต้นหนึ่ง สภาพก็ ถือว่า โอ้ใบ นี่ครับพี่น้อง ใบก็ ใหญ่แล้วครับตอนนี้ เห็นแล้วก็มีแห้งครับชื่นใจ เน้นนะครับผมเน้นเรื่องดินครับผม เพราะว่า ดินดีมันก็จะเลี้ยงพืชครับ ดินดีเห็นปลูกอิหยังก็ดีครับผม นี่แหละครับ โอ้ต้นนี้คือเป็นจังซี่เนาะ นี่ครับ ก็จะมีใบเหลืองใบหยังก็ เป็นปกติครับ แต่ว่าก็คืนสภาพละ ประมาณ ประมาณ 70-80% ครับผม นี่ครับ ต้นนี้ก็กำลังแทงยอดครับ นี่ แทงยอด หลายๆต้นก็ ถือว่ามีพัฒนาการที่ดีขึ้นครับ ดีขึ้นจากแต่ก่อน หลายเติบครับผม นี่ครับก็เขียว เขียวแล้วครับแต่ก็ ถือว่ายังบ่ทันโอเคส่ำใดครับผม เดี๋ยวผมพาไปเบิ่งต้นที่มันโทรมๆแฮงอะครับผม โทรมแฮง นี่ต้นนี้ก็เพิ่งเริ่มที่จะแทงยอดครับ ต้นนี้ ถือว่าต้นนี้แทงยอดช้ากว่าหมู่ ช้ากว่าหมู่แฮงครับผม มันมีต้นหนึ่งอะครับ อยู่โน่น โน่น สวนโน่นแหละครับ แบบโทรมมากเลยครับ เดี๋ยวผมพาไปเบิ่ง โทรมจนว่าใบนี้มันบ่เหลือเลยครับ มันสลัดใบถิ่มจนเบิดครับ นี่แหละครับ ดูครับผม พัฒนาการมัน ถือว่าหลุดพ้นจาก บ่หลุดพ้นสิ ต้องใช้คำว่ารอดตายครับ รอดตาย แต่น่าจะเป็นช่วงปลายฝนต้นหนาวครับผม ช่วงนั้นเกือบตายครับ นี่ คือในทั้งสวนนี่คือปลายใบไหม้ ปลายใบไหม้หมดครับผม แล้วก็ไปศึกษาหาข้อมูลในกลุ่มครับ เพิ่นให้ใช้ฮิวมิค กับจุลินทรีย์สังเคราะห์แสง แล้วก็ไตรโคเดอร์มาครับ เอามาราดโคนเพิ่นว่า ผมก็บ่รอช้าครับ จัดการทำเลย ซื้อไตรโคเดอร์มากับฮิวมิค แล้วก็จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงก็ซื้อเอาครับ เฮ็ดบ่ทันเป็นตอนนั้น จัดการครับ รีบเป็นวาระเร่งด่วน เอามาแก้ไขครับ ก็ถือว่าทุเรียนก็ตอบสนองครับ ตอบสนองหลายเติบครับ เพราะว่ามันทรง นี่นะครับ ทรงสิคืนแล้วครับ ปัญหาหลักๆ น่าจะโพดปุ๋ยครับ เป็นปุ๋ยเคมีก็มี อินทรีย์เคมีก็มีครับ เดี๋ยวผมพาไปเบิ่งต้นที่มันโทรมๆครับ โทรมอย่างรุนแรง พุ้นครับ เพิ่นก็เริ่ม โตงามก็งามครับพี่น้อง โตบ่งามก็บ่แบ่งไผคือกัน ต้นบ่งามก็ได้ ต้นงามก็บ่แบ่งไผ ล่ะ นี่ครับ นี่ครับ เบิ่ง เบิ่ง แต่ว่าออกแทงยอดเลยครับ นี่พี่น้อง นี่ครับ ดูพี่น้อง ดูสภาพครับ สภาพแบบนี้บ่น่ารอด แต่ว่าก็ตอนแรกบ่มีใบเลยนะครับ บ่มีใบพอเม็ด ผมก็เลยจัดการเลย ฮิวมิค ราดโคนครับ ปรับสภาพดิน แล้วก็ไตรโคเดอร์มา แล้วก็จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงครับ ผลครับผ่านมาประมาณอาทิตย์หนึ่งครับ อาทิตย์หนึ่ง นี่แหละครับ นี่แทงยอดแหละครับ แต่ว่าตรงนั้น ตรงยอดที่เป็นก้านธูป ต้องรอเบิ่งครับว่าสิจัดการจั่งใด ถือว่าตอนนี้ ทุเรียนต้นนี้ก็มีปฏิกิริยาที่ตอบสนองแล้วครับ ตอนแรกนึกว่าจะตายครับต้นนี้ นึกว่าจะได้ซ่อมแล้ว ก็บ่ทันซ่อมครับ เอาเบิ่งไปก่อน เบิ่งทรงแล้วเขาคือสิสภาพ น่าจะขั้นโคม่าอยู่ครับ แต่ว่าหั้นรอดกลับมาได้ก็ถือว่าคือสิมีใจระดับหนึ่งอยู่ครับ ไปเบิ่งต้นใหม่ครับ ต้นอื่นก็ลักษณะนี้ก็ประมาณเจ็ดแปดต้นครับ ลักษณะนี้ เป็นยอดมันเป็นก้านธูปครับ แต่ว่าต้นดีก็มี ต้นดีก็ให้พี่น้องเบิ่งคือกัน นี่ครับต้นดี นี่แหละ งามครับต้นนี้ ที่เห็นหญ้าสูงๆแบบนี้ผมบ่ตัดเด้อครับผม ว่าขี้คร้านก็บ่แม่น ว่าสิเอาไว้ให้มันกักเก็บความชื้นครับ เพราะว่าหน้าแล้งครับตอนนี้ อยู่แถวนี้มันแห้งมันแล้งก็อยู่แถวบ้านครับ เพราะว่าน้ำมันเลิกเกือบ 30 เมตรครับผม น้ำใต้บาดาลนี่ครับ เดี๋ยวผมสิพยายามถ่ายอัปเดตลงเรื่อยๆนะครับ ถ้าพี่น้องท่านใดที่สนใจก็สนใจวิธีการปลูกทุเรียนนะครับ ก็สามารถเข้ามาติดตามรับชมได้เลยครับผม เคล็ดลับก็บอกไปในคลิปเลยล่ะครับ มันบ่มีหยังหลายครับ เน้นที่ดินดีครับผม ถ้าดินดี ดินมีอินทรีย์วัตถุ มันก็สิช่วยให้การปลูกพืชผักก็ง่ายขึ้นครับผม มื้อนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดี